นะคะ
ดูนางงาม
พร้อม
เริ่มเลยค่ะ
ครับ
อ่ะฟรีนเบควันนี้ถือว่าได้เริ่มแล้วเนาะกับการแบบบวงสรวงเปิดกล้อง
ค่ะ
ยังไงตื่นเต้นขนาดไหนคะเพราะว่าซุ่มซ้อมกันมานาน
ตื่นเต
ตื่น้เต้น
นแล้วก็ดีใจที่ที่จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่อยู่อยู่กับมันมานานเหมือนกันใช่แล้วก็ได้ได้ลงลึกเกี่ยวกับ character ตัวละครมากขึ้นได้ได้รู้จักเขามากขึ้นได้รู้จักกันและกันมากขึ้น
ใช่วันนั้นแบบมีรีวิวเบาๆแล้วก็แบบโอ้ yes ซับซ้อนเลย
ซับซ้อนซับซ้อนมากคือถ้า pilot น่าจะที่เห็นน่าจะไม่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของเรื่องที่เกิด่ใช่ค่ะก็อยากให้รอติดตามมากๆเพราะว่าเรานั่งอ่านเองก็ยังสนุก
ใช ใช่อย่างอย่างที่พี่เจพี่วอสบอกว่ามันจะเป็นหลายๆ multiverse แล้วก็หลาย
ใช
ๆ อายุ
่
แล้วก็หลาย ๆ ยุค
หลายยุคจริง
หลายยุค
เออเป็นเป็นอีกช่วงที่เหมือนงานแบบลุมเนาะ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันเลย เป็นไงบ้างต้องดูแลตัวเองขนาดไหนคะ
มากๆค่ะคือห้ามเจ็บห้ามป่วยเลยค่ะ
ใช่ตอนนี้ก็นอนนอนเยอะๆเพราะว่าทำงานแทบจะไม่มีวันหยุดเลย
ยาวยิงยาวเลย
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนบอกว่านักพักผ่อนน้อย
อ๋อตอนนี้น้อยกว่าเดิมอีกค่ะ
ตอนนั้นว่าน้อยแล้วตอนนี้น้อยกว่าเดิมค่ะ
ตอนนี้น้อยกว่าเดิมอีก เพราะว่า
กลัวมันจะมาเช็คบิลตามหลังไหมเพราะว่าเราทำงานแบบถี่เยอะแล้วมันไม่มีเวลาเลย
กลัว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 ค่ะกลัวอยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากคนเรามันก็ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยอยู่แล้วแบบใช่
ใช่แล้วแบบความรับผิดชอบเยอะ
ใช่ใช่
มากๆไม่ไม่สามารถเลย
นี้จะไม่ขอแบบว่าเบาๆงานลงหน่อยหรือว่าจัดคิวอะไรให้เรามีวันพักมาก
อ๋อตอนตอนนี้ตอนนี้พวกเอ่ออีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเบาแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้จะอยู่แต่กับกองละครซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอแฟนๆแต่ว่าเราก็จะแบบตั้งใจให้ได้ดูในปีหน้า
ใช่ ใช่ตั้งใจทำผลงานเต็มที่ค่ะ
แต่เดี๋ยวก็ต้องหายไปถ่ายอีกสี่เดือนที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศแค่
แค่
แค่ ได้พูดอะไรนะพี่จี้
ใช่แล้วก็
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
week สอง
เออใช
ไม่
week แล้วกั่
อ่
ใช่ค่ะ
นค่ะ
า
อย่างอย่างเบคเองก็ต้องเตรียม fan meet ตัวเองด้วย
ใช่ใช่
ยังไงบ้างคะตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ก็เยอะอยู่ค่ะ คือหนูก็เข้าประชุมกับพี่ๆตลอดเวลาเขาคุยเรื่องเอ่อ fan meet แล้วก็เดี๋ยวจะขายบัตรแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบหก November นี้นะคะ สิบ โมงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครสามารถมาไม่ได้ก็เอ่อ live streaming เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แฟนๆกลัวกดบัตรไม่ทันหนูมีคาถาไหมลูก
กดได้อยู่แล้ว
เออ
ได
อุ้ยแล้วถ้าไม่ทันทำไงหนูต้องสวดภาวนาให้แฟนๆนิดนึง
้ จ้า
ไปเรียนมาจากไหน เออเบคเห็นว่าเห็นว่า
ทำถึงมาก
fan meet นี้เบคก็แบบ ลดหุ่นดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วหุ่นดูแลตัวเอง แล้วก็แบบ มีหลาย ๆ โชว์ที่ ตั้งใจทำมาให้คนดู แล้วก็อยากให้ enjoy ไปในวันนั้นจริงๆ เพราะว่ารู้ว่าวันนั้นเป็นวันที่ใกล้คริสต์มาสด้วย แล้วก็แบบ ใครที่ต้องบินมาหา มาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากทำให้มันเป็น special memory กับพวกเรา
ตั้งแต่ทีสายแชมป์เลยไหมคะ
ไปแคมป์เหรอ ใช่ เราจะไป camping กัน
เออ
ก็รอดูชุดหมามีฮันนี่แฟนจ๋านะคะ ว่าจะมาในธีมแบบไหน
เออพี่ปินเตรียมชุดแคมป์ยังคะ
เป็นต้นไม้ได้ไหม
<laughs> ต้นคริสต์มาสเหรอ
คริสต์มาสคริสต์มาส
เป็นเป็นต้นคริสต์มาสเลย
เออเออ
เออ
เออแสดงว่าไปแน่นอน
ไม่รู้
เออ
ไปสิไปสิ
เออต้องไปนิดนึง
ไปไป ไปค่ะ
ใช่ไหม
พูดถึงแรง support วันนี้หน่อยเห็นบอกแฟนมารอเต็มเลยนี่ของคนของขวัญเต็มไปหมดเลยวันนี้แบบ
เอ
อ๋อ
เป็นไงบ้างที่แบบ
อ
น่ารัก
เขาอยู่กับเรามาแบบไม่ทิ้งเราเลย
น่ารักน่ารักเสมอเลย
จริงๆเห็นตั้งแต่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยแล้วแบบ
เมื่อคืน
โอ้ งานเริ่มวันนี้มาตั้งแต่เมื่อคืน
ตกใจ
น่ารักมากค่ะ
มาแคมป์มาแคมป์
มา camping ไง มาซ้อม camping
แต่แฟนๆก็เปย์หนักเหมือนเดิม
อ่า
จัดใหญ่จัดจุกเลย
เกรงใจมากแล้ว
ใช
ไปไปลอง่ไล่นับดูยัง
ยังเลยค่ะ
เขาบอกมี มีเงินเจ็ดหลักกับทองแท่งด้วยนะ
เกรง จริงเหรอคะโอ้เกรงใจเกรงใจมาก
เกรงใจจริงๆตอนแรกแบบเออวันนี้รับด้วยเหรอคะ
เกรงใจมากนั่งคุยกันในรถว่าแบบ วันนี้รับของด้วยเหรอคะ เราแบบพอมาเห็นก็
ใช่ เออใช่
โอ้ my god
เดี๋ยวแฟนๆบอกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อ่า
แค่นี้ก็น่ารักมากๆแล้วค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะมาหากันก็ดีใจมากแล้วอยู่อยู่ด้วยกัน
ใช่ แค่ได้เจอหน้าเนาะ
ใช่
ล่าสุดแฟนคลับพี่ปิงเขาไปทำบุญ
อ๋อเห็นฟินเห็นตลอดใช่ค่ะฟินเห็นฟินเห็นทุกๆแพลตฟอร์มที่ที่ที่ทุกคนไปทำบุญก็อนุโมทนาค่ะยินยินดีมากๆก็หนูก็ทำบุญให้พี่ๆเหมือนกันแบบว่าวันไหนไปทำบุญก็นึกถึงตลอดค่ะ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันไหมคะชวนแฟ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 น
เออเผื่อสิ้นปงสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ย
อยาก อยากทำนะจริงๆอ่ะแบบหนูไปทำบุญกับคุณแม่ค่อนข้างบ่อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนคุยคุยกันแล้วไปด้วยกันนะคะ เชิญชวนเลย
ชวนเลย
ทำบุญด้วยกันค่ะ
โอเคเนาะโอเคค่ะอ่ะ insert คู่ลูกเด็กๆ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
เด็กๆมือถือข้างล่างนะลูก
ค่ะ
มองบนแบบไหน
มองบนแบบโกรธ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ สามขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณด้วยนะคะ
เป็นเด็กที่ข้างหลังเลยค่ะตรงกลาง มองข้างหลังสองอันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ของคนขาของข้างล่างนะลูกข้างล่างนะหนึ่งสองนะคะ